โอเคนะ ให้เรือผ่านไปก่อน เดี๋ยวครูโด่งจะแชร์หน้าจอนะครับ ตอนนี้เห็นหน้าจอยังลูก
เห็นแล้วครับ
ตอบกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องที่เรียกว่า gerund นะครับ gerund เนี่ย จะไปเกี่ยวข้องกับใบงานนะครับใบที่ 4 ซึ่งนักเรียนต้องทำนะครับลูก วันนี้เดี๋ยวเรามาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าคำว่า gerund เนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับลูก Gerund คืออะไร Gerund ก็คือ verb ซึ่งเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม นะครับ Gerund คือ verb ซึ่งเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม ถามแล้วมันเป็นยังไงครับลูกนะครับ เอ๊ะบางคนถามครูโด่งมาบอกว่าเอ๊ะการเติม ing ที่ verb เนี่ยมันไม่ใช่ continuous เหรอ เดี๋ยวจะวันนี้จะมาชี้แจงให้ทราบนะครับลูกนะครับ และวิธีหลักการดูนะครับว่าตัวไหนเป็น gerund ตัวไหนเป็น present continuous นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องนิดนึงนะครับ โอเค เรารู้กันแล้วนะครับว่า gerund เนี่ยก็คือ verb ซึ่งเติม ing ทำหน้าที่ เป็นคำนามนะครับ ครูโด่งใช้คำว่าเสมือนคำนามดีกว่า เพราะว่า ถ้าเป็นคำนามเลยเนี่ยมันเป็นได้โดยความหมายนะครับ แต่รูปของมันนะครับ หรือ form ของมันเดิมเนี่ย มันก็ยังคือ กริยาอยู่ดีนะครับ แต่เป็นกริยาที่พิเศษก็คือเป็นกริยาที่เติม ing แล้วเปลี่ยนหน้าที่ไปนะครับ แทนที่มันจะ ทำหน้าที่เป็นกริยานะครับ มันกลับกลาย เป็นคำนามนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ นี่คือสิ่งที่นักเรียนสงสัยนะครับ gerund versus นะ present participle versus ก็คือคู่แข่งนะครับ คู่ต่อสู้นะครับ อยู่คนละข้างนะครับ ดูซิมันเป็นยังไงนะครับ เรามาดูนะ จะสังเกตได้ว่านะครับสองตัวเนี่ยนะครับลูก จะเหมือนกัน เพราะเติม ing แต่หน้าที่ไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือของมันก็คือหน้าที่ครับ รูปเหมือนหน้าที่ไม่เหมือนครับนะฮะ gerund ก็คือ verb ซึ่งเติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม ส่วนอันที่สอง present participle คำว่า participle ก็คือการเติม ing นะครับ ที่กริยานะครับ participle ก็คือ be บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing มันแปลว่าอะไรครับลูก กำลังกระทำอยู่ นี่คือความแตกต่างกันนะครับ อีกอันหนึ่งทำไมลูกเติม ing แล้วกลายเป็นคำนามเลย อีกอันทำไมครับลูกต่างกันยังไงฮะ มันมีคำว่า be เข้ามาเพิ่ม be บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing ซึ่งมันจะแปลว่าอะไรลูกกำลังกระทำอยู่นะครับ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า participle นะฮะ เช่นครูโด่งให้มาครูโด่งบอกว่า I am reading I am reading อันนี้เป็น gerund หรือเป็น participle ครับ reading ตัวนี้ นักเรียนดูนะ ถ้ามี verb to be อยู่ข้างหน้า และตามด้วย verb ซึ่งเติม ing เป็น participle แต่ถ้าเติม ing อย่างเดียวที่กริยาเป็น gerund อันนี้มันมีอะไรแทรกเข้ามาครับ มี am ใช่ไหมครับ เห็นไหม am เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับ ของ be am นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ be นะครับ reading เป็นอะไรลูก เป็น verb ซึ่งเติม ing ดังนั้นนะครับ ดังนั้นนักเรียนดูนะครับ be บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing มันก็จะคืออะไรครับลูก คือ present participle ครับ ถ้าเติม ing อย่างเดียวเนี่ย เติม ing อย่างเดียวมันเป็นอะไรครับลูก เป็น gerund ใช่ไหมครับลูก อันนี้มันมี be ข้างหน้าครับ be คืออะไร be คือ am ตัวนี้นะครับ มันก็คืออะไรลูก be บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing ทำหน้าที่เป็นอะไรลูก participle นั่นเองนะครับ ที่ครูโด่งใส่คำว่า present เข้ามาเพราะอะไรฮะ be ในที่นี้เนี่ยมันสามารถผันได้นะครับลูกนะครับ รูปเดิมของมันก็คือ be นะครับ be สามารถแตกย่อยได้นะครับ ถ้าย่อยออกมาในรูปของ present ก็จะประกอบด้วย is am are ถ้าเป็น past ก็จะเป็น was were และยิ่งตามด้วย verb ซึ่งเติม ing เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนคำข้างหน้า ถ้าเป็น present participle ก็จะคืออะไรลูก is am are บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing ถ้าเป็น past participle be ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนละ ไม่ใช่ is am are ละ แต่จะกลายเป็นอะไรครับ was were แทน แต่ในประโยคที่ครูโด่งให้มาเนี่ยครูโด่งบอกว่าอะไรลูก I am reading เนื่องจากครูโด่งบอกว่า I am reading am มันอยู่ในอะไรครับลูก อยู่ใน be be ซึ่งเป็นอะไรครับ เป็น present เห็นไหมครับ ดังนั้นเราจึงเรียกได้ว่าอะไรครับลูก เรียกได้ว่ามันเป็น present participle หรือถ้าในอีกรูปหนึ่งในรูปของ tense เราจะเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรครับลูก present continuous tense ครับนะฮะ ด้านบนคือ form คือรูป ด้านล่างคืออะไรครับลูก คือ tense ครับ เข้าใจไหมลูก จำเอาไว้นะครับ ถ้าอยู่ดีๆ มาเติม ing เลยเนี่ยนะครับ แล้วบางทีก็ขึ้นต้นประโยค บางทีก็วางไว้ท้ายประโยคทำหน้าที่เป็นกรรมเนี่ย มันจะกลายเป็นจะเป็นอะไรลูก เป็น gerund ถ้ามี be โผล่เข้ามาปุ๊บ Participle ทันทีครับ แต่จะเป็น participle แบบไหนเราต้องมาดู verb to be ที่มันใส่มา ถ้าเป็น is am are เรารู้ได้เลยฮะ present participle แต่ถ้าเป็น was were แล้วก็ past participle ครับ ต้องมี be be บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing คือ present participle ไม่มี be มีแต่ verb เติม ing นะครับ แล้วตามด้วยโครงสร้างประโยคนะครับ มันจะกลายเป็นอะไรครับลูก gerund ครับ เดี๋ยวเราดูต่อนะ ข้อควรระวังนะครับ อย่าสับสนนะครับ ระหว่าง participle กับ gerund อันนี้น่าจะชัดเจนนะครับในสไลด์นี้ อันแรกครูโด่งให้คำว่า reading มาทั้งสองประโยคเลยเห็นไหมครับเราจะสังเกตได้ว่ามีคำว่า reading ทั้งสองอัน และไอ้คำว่า reading เนี่ยก็เติม ing ทั้งคู่ แต่มันมีความต่างกันก็คืออะไรลูก หน้าที่ของมันอย่างเช่นครูโด่งบอกว่า I am reading สังเกตเห็นไหมครับ มันมี verb to be นำ verb ซึ่งเติม ing เห็นไหมครับ be บวกด้วยกริยาซึ่งเติม ing มันก็คืออะไรลูก continuous ครับ ในรูปของ tense นะ ในรูปของ tense คือ continuous นะครับ เป็น continuous แบบไหน เป็น present continuous ครูโด่งรู้ได้ยังไง ว่าเป็น present continuous am ครับ is am are เป็นตัวบอก present ครับ เป็นตัวบอกอะไร is am are เป็นตัวบอกอะไรครับลูก เป็นตัวบอกโครงสร้างของ present participle นะครับจำเอาไว้นะครับลูกนะครับ ถ้าเห็นอะไรมันมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะนะครับ เห็น verb to be วางไว้หน้า verb เติม ing เนี่ย รู้ได้เลยฮะ present participle นี่คือรูปของมัน tense ก็คือ present continuous นะครับถุงโจเข้าใจไหมลูก
ครับ
ดูอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่ง Reading is a good habit. Reading is a good habit. จะสังเกตได้ว่าทำไมลูก หน้า reading มี verb to be ไหม สุรพัฒน์มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเป็นอะไรครับลูก
Gerund
Gerund โอ้ very good ครับ เยี่ยมมากครับลูกนะฮะ เออเนี่ยสิ ห้องทวิของเราเนี่ยมันต้องขนาดนี้ครับ มันต้องตอบได้แบบนี้นะครับ ครูโด่งถือว่าประสบความสำเร็จในการเรียนการสอนนะครับ ถ้าครูโด่งสอนห้องที่ไม่เก่งเนี่ย ให้เกิดความรู้ ให้เกิดความเก่งเทียบเท่านะครับ เทียบเท่ากับห้องต้นๆได้นะครับลูกนะครับ ครูโด่งถือว่าครูโด่งมีความ perfect ในความเป็น teacher นะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ perfect ในที่นี้คือสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราดูต่อนะครับ ครูโด่งชี้ให้เห็นแล้วเห็นไหมฮะ reading ทำหน้าที่เป็น gerund ทำหน้าที่เป็นอะไรของประโยค เป็น gerund ทำหน้าที่เป็นอะไร เป็นประธาน รู้ได้ไงเป็นประธานขึ้นต้นประโยคครับ อะไรก็ตามที่มันขึ้นต้นประโยคเนี่ย มันเป็นประธานทั้งสิ้นนะครับ และตามด้วยอะไรลูก ตามด้วยกริยาแท้นะครับ verb to be ในที่นี้ในด้านล่างนะครับ ในประโยคที่สองใน sentence ที่สองเนี่ย verb to be ในที่นี้เนี่ยมีความหมายแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ แต่ด้านบนมีความหมายไหม I am reading มีอะไรบอกว่าเป็นอยู่คือไหมไม่มีใช่ไหมครับลูก เพราะในความหมายเวลาเราแปลออกมาแล้วเนี่ย มันจะไม่มีความเป็นความอยู่ความคือเลยนะครับ เป็นเพียงแค่อะไรลูก โครงสร้างประโยคบอกให้รู้ถึงกาลเวลานะครับ เพราะโครงสร้างของ continuous มันต้อง be บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing มันจึงจะเป็น continuous แปลว่ากำลังกระทำอยู่นะครับ ถ้าขาด be แล้วมาเติม ing เนี่ย มันจะไม่ใช่ continuous ครับ ไม่เกี่ยวกับการกระทำอยู่ใดๆทั้งสิ้น แต่มันทำไมลูก จะอยู่ในรูปของ gerund นะฮะ เดี๋ยวเราเรียนดูต่อนะครับ My mom is baking a cake. My mom is baking a cake. เราเรียนดูซิ baking a cake เนี่ย มันถูกนำหน้าด้วยอะไรครับ มันถูกนำหน้าด้วยอะไรฮะ มีอะไรมานำหน้ามัน verb to be ดังนั้นอันนี้เป็นอะไร สุรพัฒน์เป็นอะไร เป็น gerund หรือเป็น continuous ครับ
Continue ครับ
โอเคนะครับ เป็น continue continue แบบไหนครับ is am are Continue แบบไหน
Participle ครับ
เป็น participle participle แบบไหน participle แบบ present ครับ รู้ได้ไงเป็น present is am are เป็น present ครับ บวกด้วย verb ซึ่งเติม ing เป็น continuous มารวมกันก็คือ present continuous tense นั่นเอง หรือรูปของมันก็คือรูปที่เรียกว่า present participle ครับ โอเคนะครับ very good ครับ เยี่ยมมากฮะ อันที่สอง ตัวอย่างต่อมา My mom enjoy baking a cake on holiday. My mom enjoy baking a cake on holiday. เราจะสังเกตได้ว่านักเรียนดูให้ดีนะ ในประโยคเนี่ย มันจะมีกริยาได้แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้น เห็นไหม mom เป็นอะไรฮะ เป็น subject ประธาน enjoy แปลว่าชอบ แปลว่าสนุก มีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นเรา enjoy ทั้งสิ้นครับ My mom enjoy baking a cake on holiday แม่ทำไมลูก มีความสุขนะครับ สนุกสนานกับการทำเค้กนะครับ พอสนุกสนานมันก็ต้องมีความสุขใช่ไหมนะครับ ที่ไหนครับ on holiday ครับ กับการทำอะไรอ่ะ กับการ baking a cake ครับ ดังนั้นเนี่ย กรรมของประโยคคืออะไรครับลูก อะไรคือกรรมของประโยคฮะ baking a cake ใช่ไหมลูก แม่ สนุกชอบกับการทำอะไร การทำเค้กครับ ที่ไหนครับ เมื่อไหร่ on holiday ครับ แต่นี่เขาไม่ได้บอกว่าทำที่ไหนนะ เขาแค่บอกว่าทำไมลูก เมื่อไหร่ครับ on holiday บอกเวลามานะครับ เราจึงเรียกว่าอะไรฮะ มันเป็น gerund gerund ในที่นี้ทำหน้าที่เป็นอะไรฮะ เป็นกรรมของประโยคเห็นไหมประธานกิริยากรรม อันนี้อะไรลูก ประธานกิริยา a good habit เป็นกรรมครับนะฮะ ดังนั้นในประโยคด้านบนเนี่ย reading ทำหน้าที่เป็นประธาน แต่ด้านล่างครับลูก มันอยู่ท้ายเห็นไหม baking a cake ครับ เป็นกรรมนะครับ เข้าใจไหมลูก ไหวไหมถุงโจเข้าใจไหมลูก
ครับ
ต่อมา เรามาดูแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบความรู้นะครับ สิ่งที่เราเรียนมาแล้วเราสามารถแยกได้ไหมว่าไหนเป็น gerund อันไหนเป็น present participle ครับ present participle ถ้าเป็นรูปของ tense คืออะไร ตอบให้ชัดเลยลูก Present participle ถ้าในรูปของ tense คืออะไรครูโด่งวงเล็บให้ดูเมื่อกี้ ยังจำได้ไหมเอ่ย คืออะไรลูก คือ present continuous นั่นเองนะครับ ถ้า present participle รูปต้องเป็นยังไง ต้องมี be บวกด้วยกริยาซึ่งเติม ing ถ้าไม่มีเป็นอะไรครับ สุรพัฒน์ถ้าไม่มีเป็นอะไร
Gerund ครับ
ถ้ามี be อ่ะ
เป็น participle
โอเคครับ very good แยกครับ นะข้อหนึ่งนะครับ ตอบเราพร้อมๆกันนะ I am studying English ครับ gerund or present participle ครับ Am สังเกต
Professional
ครับ
Present participle
Present participle นะครับ ต่อมา number two I like studying English ครับ
Gerund ครับ
I like โอเคครับ very good ครับ number three Alex enjoy walking in the garden เป็นอะไร
เพนเซน
Present participle ครับ เยี่ยมมากครับ อันนี้เสียงใครตอบเนี่ย ทรงวุฒิป่ะ
ชินครับ
ฮะ
ชินาฮิปครับ
โอเคครับ very good ครับ เยี่ยมมากครับลูก ต่อมา number four gardening is my favorite hobby เหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้เลย
Gerund ครับ
ดู gerund ครับ เพราะว่าทำไมลูกขึ้นต้นประโยคทำหน้าที่เป็นประธานเห็นไหมครับ ต่อมา number five ครับ Jim and Joy are playing in the room.
Participle ครับ
Present Digital
Present participle นะครับลูกนะครับ เพราะว่าทำไมลูกมันมี verb to be จำไว้นะครับ ไม่มีเติม ing gerund มี be บวก verb เติม ing present participle หรือถ้าเป็น tense ก็เป็นที่เรียกว่า present continuous tense นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลองทำแบบฝึกหัดนะครับ ในอันที่ 4 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูโด่งจะกลับมานะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ จะนำเนื้อหานะครับ พร้อมกับใบงานนะครับ ใบที่ 4 มารีวิวอีกหนึ่งรอบครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้อย่าเพิ่งออกนะลูก เดี๋ยวเช็คชื่อก่อนนะครับ